วันนี้ก็มีเค้กมาให้โอด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกของสมาคมทุกๆท่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และขณะนี้นะคะภาพออกไปทั่วโลกนะคะอยากจะให้ แฟนๆของสมาคม APLITA ของเรานะคะกับสมาชิกทั่วโลกนะคะที่ติดตามผลงานของสมาคมทุกกิจกรรมนะคะกับการเกิดกิจกรรมในเรื่องของการค้าการขนส่งระหว่างประเทศโดยโครงการความร่วมมือทางการค้านะคะและการขนส่งระหว่างประเทศโดยเราจะประเดิมประเทศแรกคืออินเดียนะคะน้องโอคะ
ค่ะ
เราจะประเดิมในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการออกบูธสินค้านานาประเทศต่างๆทางสมาคมของเรากำลังทำงานอย่างเข้มข้นทุกขั้นตอนนะคะรอติดตามกิจกรรมในทุกขั้นตอนของเราว่าเราจะสามารถขับเคลื่อนและผลักดันเข้าสู่ตลาดโลกได้หรือไม่รวมถึงตลาดอาเซียนด้วยค่ะขอทุกท่านร้องเพลง